สนับสนุนข่าวด้วยศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์สะดวกสบาย สิบหก สาขาทั่วเพชรบูรณ์ออกรถกับรัตนเภสัชยานยนต์วันนี้รับประกันครบถ้วนออกให้บริการนอกสถานที่สม่ำเสมอศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขาค่าแรงฟรีตลอดชีพจัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด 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 ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญของชาติไทยร่วมสานพลังทำความดีด้วยการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมรวมใจน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงพยาบาลวังโป่งเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐรามาธิบดินทรในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ณ บริเวณลานกิจกรรมโรงพยาบาลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายนาวินสังฆมาศนายอำเภอวังโป่งเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอสมผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นพ่อค้าประชาชนรวมถึงบริษัทอัครารีซอร์เสจำกัดมหาชนได้เข้าร่วมกิจกรรมเราทำความดีด้วยหัวใจจิตอาสาพัฒนาโรงพยาบาลวังโป่งโดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม สองร้อย คน โดยมีการปลูกต้นไม้ปรับปรุงภูมิทัศน์และทำความสะอาดเก็บขยะมูลฝอยภายในบริเวณพื้นที่